สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาห่อข้าวต้ม วันนี้สิห่อข้าวต้มให้ ข้าวใหม่จ้า นี่สิ่งที่เราเตรียมไว้ กล้วย กล้วยบ้านเฮาได้จ้าเถี่ยหวานแต่นาย นี่ข้าว นี่กล้วยใบตอง เดี๋ยวเราจะมาห่อกันเลยจ้า ห่อกันเลยจ้า กล้วยบ้านเราจะหวานไหม ห่อข้าวต้มให้น้องพีชกินก่อน ห่อข้าวต้มให้น้องพีชกินก่อน ห่อข้าวใหม่ได้จ้ะเนี่ย ห่อข้าวต้มข้าวใหม่ ตัดสันพอบ่ ตอนนี้ยังอยู่บ้านน้องพีชอยู่เด้อจ้าอยู่ขอนแก่นอยู่ ห่อข้าวต้มอยู่ขอนแก่นอยู่เด้อนี่ นี่ ได้แล้วหนึ่งชิ้นหนึ่งโคม ได้หนึ่งชิ้นเดี๋ยวห่อไปเรื่อยๆก่อนเด้อจ้า หลังจากเราห่อมาเรื่อยๆเราได้ จะก้อนหนึ่งสอง ได้เก้าห่อจ้าเพื่อนๆเราสิมาต้มใส่หม้อหนึ่งเด้อค่ะเด้อ เรียงใส่หม้อหนึ่งเลย เรียงใส่หม้อหนึ่ง เรียงใส่หม้อหนึ่งไปต้ม ข้าวใหม่พอได้ให้หลานกิน หมดเต็มหม้อแล้ว เอาใบตองใส่ลงไป เอาไปต้มกันเลยใส่น้ำกันเด้อ เปิดน้ำใส่เลย ใส่พอนี้แค่พอก่อนนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเติมเอาย่ามมันบก มันต้องเติมน้ำเทียสองเทียจังสิสุก แล้วเราค่อยมาดูกันว่าจะสุก ต่อจ้า หอมมาเลยหอมมาเลย หอมหอมจากข้าวใหม่ เติมน้ำก่อน เติมน้ำก่อนมันจังสิสุก เติมน้ำก่อนมันถึงจะสุก เดี๋ยวอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเรามาดูกัน กันที่ว่าข้าวต้มเราสุกหรือยัง ต้มเราสุกหรือยังเนาะ ต้มข้าวใหม่บ่ได้ต้มโดนปานใดนะ ต้มข้าวใหม่บ่ต้มสุกปานใดก็ได้มันก็สิสุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้ว โอ้ สุกแล้วจ้า กล้วยเราผ่าครึ่งเลยนี่ สุกแล้วสุกแล้ว อืมเราตักออกจากหม้อแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวต้มกันจ้า นี่ลูกสาวมากินเอามาให้ลูกกินแล้วแซ่บบ่ลูกแซ่บบ่
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ
ข้าวใหม่แซ่บแซ่บ
ลูกค้าครับผมมาลอง เอ็ม ยู สี่สิบเก้ นะครับศูนย์สองกับผู้ขานะครับผม
แต่น้องพีทกินหมดตั้งหลายอันเนาะ
ถือโอกาส
ผู้ถ่ายกินข้าวต้มเนี่ย ยายว่าเป่าก่อน เป่าก่อนลูกเป่าก่อนนะลูกนะ เป่าก่อนครับ อาม อามบ่ไหว อามอำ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  มันย่านบ่ได้กิน อ้ำ ข้าวใหม่แซ่บแซ่บ โอ้ ย
ไหนดูสิพ่ออุ้มแล้วไปนี่
ไป โอ้เอาใส่ปาก เออ เก่งมากลูก นี่อันที่สาม ข้าวใหม่ยังจะอ่อนมากๆเลยจ้ะนี่
มาสามอัน
นี่เพียงสาม ครับก็
จำได้แต่ติ๊กตอก
ข้าวใหม่ ผมอยากรู้จักผมอยากรู้
โอนน้ำผัก
ว่าหัวเหรอ
แม่ไปปลูกไป
ยัง ว่าข้าวต้มนี่เด้นี่จ้ะ ปรุงแล้ว อร่อยมากจ้า คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย